สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ เราก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยรวม ในสูตรเม็ดเดียวกันต่อนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ แอดให้เน้นวิ่งรูด 7 ฟัน 7 ตัวเดียวนะคะ พร้อมกับเลขเจาะทั้งหมด 6 ชุดนะคะ เราก็มาตรวจหวยฮานอยกันก่อนนะ ผลปรากฏว่านะคะ มันก็เข้านะคะ เข้าทั้งหมด 3 ฮานอยค่ะ มาดูกันทีละฮานอยนะ เข้าฮานอยแรกคือฮานอยเฉพาะกิจนะคะ บนออก 572 ล่างออก 91 บนมี 7 ติดมา 7 กับ 2 ก็เข้าวิ่งรูดก่อนเลยนะคะ 72 บนนะคะ เข้าวิ่งรูดก่อน เข้าวิ่งรูดก่อนนะคะ ทีนี้เจาะ แอดก็เจาะไว้ให้ด้วย 72 นะคะ เข้าวิ่งรูดเจาะออกตัวตรงเลยค่ะ 72 ไม่ออกกลับ ออกตัวตรงเลยนะคะ ส่วนล่างไม่เข้านะ เฉพาะกิจเข้าบนค่ะ ออก 72 เข้าทั้งวิ่งทั้งรูดแล้วก็ตัวเจาะเด้อ แล้วก็มาดูฮานอยต่อไปนะคะ เข้าฮานอยพิเศษ บนออก 757 ล่างออก 70 7 เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ ตัววิ่ง เข้าวิ่งรูดบนล่างเลยนะคะ 7 เรามาดูเจาะกันนะคะ มี 57 กับ 70 ไหม เจาะก็แอดวาง 75 ไว้ ออกตัวกลับ ก็เข้าวิ่งรูดเจาะนะคะ บนนะ ส่วนล่างออกวิ่งรูดเข้าวิ่งรูดใช่ไหมคะ ล่าง แล้วก็มาดูเจาะกันค่ะ มี 70 ไหม ไม่ได้เจาะไว้นะ ก็เข้า บน เข้าทั้งวิ่งทั้งรูดทั้งเจาะ 75 นะคะ ออก 57 ตัวกลับ ส่วนล่างออก 70 เข้าวิ่งรูดแทน เจาะไม่มีนะ ใคร ตามฮานอยพิเศษเนี่ย ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเนี่ย เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย หากใครรูดนะ วิ่งรูดนะ แต่ถ้าใครเจาะก็เข้าแค่บนอย่างเดียวนะ ส่วนฮานอย VIP นะคะ บนออก 377 ล่างออก 19 ออกตัวเบิ้ล แอดจะไม่เจาะนะ ก็เข้าแค่วิ่งรูด เข้าวิ่งรูดเด้อ วิ่งรูด 7 ออก 77 บนใครตามวิ่งรูดก็เข้าเช่นกันค่ะ สรุปเข้า 3 ฮานอยนะ อีกฮานอยหนึ่งฮานอยปกติไม่เข้าเด้อ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่ตามด้วยนะคะ เมื่อวานนะ หากใครตามนะ หากใครตามทั้ง3ฮานอยเนี้ยค่ะ แล้วก็เจาะก็เข้า2ฮานอย 72 กับ 75 72 มาฮานอยเฉพาะกิจบน 75 มาฮานอยพิเศษออก 57 ตัวกลับค่ะ หากใครเจาะด้วยก็เข้าเช่นกันนะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวมารับชมแนวทางหวยฮานอยรวมสูตรเม็ดเดียวของวันนี้กันต่อนะคะ ว่าแอดจะให้แนวทางเลขเด็ดอะไร เน้นวิ่งรูดตัวเดียวเท่านั้นค่ะ ฟันเลขเดียวเท่านั้นนะคะ เรามารับชมด้วยกันเลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรวมสูตรเม็ดเดียวของวันนี้นะคะงวดวันที่ 23 มิถุนายน 2564 ของวันนี้นะ ฮานอยรวมนี่คือฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP นะคะ 4 ฮานอยนะ รวม 4 ฮานอยนะคะ สูตรเม็ดเดียวเด้อ เน้นวิ่งรูดตัวเดียวเท่านั้นค่ะ แอดให้นะคะ 7 ค่ะ เน้นวิ่งรูด 7 ฟัน 7 นะคะ 7 อีกแล้ว 7 เหมือนเมื่อวานเลยค่ะ จะมาอีกไหมนอ อ่ะนะ แอดก็ให้ 7 นะ เรามาดูชุดเจาะกันนะคะ ทั้ง 6 ชุดเด้อ มาดูกันนะคะ 7 เด้อ 7 7อย่าลืมนะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะ เผื่อมันออกเบิ้ลนะ <laughs> พูดไปพูดมาไม่ได้ว่าออกเบิ้ลนะ เน้นวิ่งรูด 7 เป็นหลักนะคะ ตัวเจาะก็จะมีทั้งหมด 6 ชุดเด้อ มี 72 74 75 76 78 และ 79 ค่ะ 6 ชุดนี้นะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะ ส่วนวิ่งรูดเนี่ย อย่าลืมติดวิ่งบนไว้ด้วยเผื่อมาตำแหน่งหลักร้อยนะ ไม่เสมอไปนะ บางครั้งมันอาจจะกระเด็นไปอยู่หลักร้อย หลักร้อยบนก็ได้นะคะ หากไม่เข้ารูดไม่เข้าเจาะนะ แอดก็จะเน้นทุกคลิปเลยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดกันได้นะคะ ไม่รู้ว่า7จะมาอีกหรือเปล่านะ แต่ตามสูตรแนวทางของแอดก็ตามนี้เลยค่ะ ชอบก็จัดไปเด้อ ไม่ชอบก็ไม่ว่ากันค่ะ เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงโชคกันทุกวันนะ แต่ก็ภาวนาให้เข้าแล้วกันเนาะ ถามแอดก็ชอบนะ อาจจะมาอีกก็ได้เนาะ 7เนี่ย ไม่รู้จะ7ไหนแหละ นะคะ หรือว่าจะมาอยู่หลักร้อย หรือจะออกเบิ้ล หรือจะมาเจาะทั้ง6ชุดนี้ก็ว่ากันไปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดกันได้เสมอ ผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเสมอ ควรจัดแบบเบาๆนะคะ อย่าทำอะไรเกินตัวเด้อ แอดจะเน้นไว้เสมอเลยนะคะ แอดก็ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายและการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ยังไงมารอฟังผลกันแล้วกันเนาะว่าแนวทางเน้นวิ่งรูด7ฟัน7เจาะ7ทั้ง6ชุดนี้จะมาอีกหรือเปล่า จะเข้าฮานอยไหนบ้างนะคะ เรามาลุ้นกันค่ะ แอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงรวยๆ ปังๆ หมั่นๆกันอีกนะคะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ แอดรบกวนด้วยนะคะ รบกวนท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมกันค่ะ รับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมไปรับชมคลิปที่แล้ว คลิปเมื่อกี้นี้นะคะ ที่แอดได้ลงก่อนหน้านี้นะ เน้นวิ่งรูดตัวเจาะทั้ง4ฮานอยนะคะ เอามาเทียบกันได้ค่ะ มาเทียบเลขเทียบแนวทางของแอดกันอีกทีได้นะ เอามาดูกันอีกทีเนาะ หรือจะเทียบเลขกับแนวทางหวยฮานอยท่านอื่นๆก็ได้ค่ะ แอดก็ไม่ว่าอยู่แล้วนะคะ เป็นความพอใจของแต่ละบุคคลนะ สามารถทำได้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อ เจ็ดจะมาอีกไหมเนาะ ถามแอด แอดก็ชอบนะ ก็รู้สึกว่ามันน่าจะติดมาอีกเนาะ อันนี้คือความรู้สึกของตัวแอดเองนะคะ บางท่านถามแอดนะ ชอบตัวไหนมากที่สุดระหว่าง6ชุดนี้ โอ้แอดก็ตอบไม่ได้เนาะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางของแอดนะคะ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมเลือกเอาแล้วกันค่ะ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะได้น้อยชุดก็ต้องเลือกตัวเจาะที่ชอบเองอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ถ้าให้ชัวร์นะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักค่ะ เพราะแอดก็เน้นอยู่แล้วนะคะ วิ่งรูดนะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันเนาะ ไม่มีคำพูดใดที่จะงดงามและให้กำลังใจกันก็คือคำว่าขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันค่ะนะคะ แอดก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วย และขอให้ทุกท่านส่งกำลังใจมาให้แอดด้วยนะคะ แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ทำคลิปแนวทางเลขเด็ดแนวทางดีๆนะคะ อีกแนวทางหนึ่งนะคะ แอดก็ขอฝากทำนายฝันด้วยนะคะ ตอนนี้แอดก็ทยอยลงอยู่นะ ก็ไปรับชมความหมายดีๆของการทำนายฝันนั้นได้นะคะ ว่าฝันเห็นสิ่งนี้ความหมายคืออะไร และแอดก็ให้แนวทางเลขเด็ดด้วยนะคะ อยู่ในนั้น ก็เข้าไปรับชมกันได้นะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจดีๆนะคะ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และการคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ อย่าจิ้งจกทักอีกละ โชคดีกันนะคะ หมั่นๆกันเด้อ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ